สวัสดีทุกๆท่านนะคะที่นั่งในห้องนี้ค่ะ ดิฉันวรลักษณ์ไตรสุภโชคค่ะ จากกลุ่มบางละมุงแปรรูป มะพร้าวบางละมุงค่ะ กลุ่มแปรรูปมะพร้าวบางละมุง ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ถามทุกท่านก่อน ไม่ทราบว่าในห้องนี้ใครคิดว่าตัวเองผิวสวยหุ่นดีบ้างคะ ช่วยยกมือหน่อยค่ะ มีค่ะ มีอยู่หนึ่งคนนะคะ ผิวสวยหุ่นดี เพราะใช้บีโคโค่ค่ะ สโลแกนของเราคือผิวสวยหุ่นดีใช้บีโคโค่ ที่มาทำไมถึงใช้แล้วผิวสวยหุ่นดี เพราะว่านี่คือน้ำมันมะพร้าว ที่มาจากสวนของเรา ซึ่งเป็นสวน จี เอ พี ค่ะ กลุ่มแปรรูปมะพร้าวบางละมุงเกิดจากการที่เกษตรกรเจอปัญหา ราคามะพร้าวเหลือลูกละสามบาท ไปไหนไม่รอด แล้วก็ไม่มีใครมาเก็บ เพราะว่าในช่วงสองปีก่อนนั้นนะคะ มีการนำเข้ามะพร้าวมาจากต่างประเทศนะคะ แล้วเราเองเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าไม่มีใครมาซื้อมะพร้าวเรา ทีนี้ทำไงเดือดร้อนค่ะ ทางเกษตรอำเภอให้การสนับสนุนว่าแปรรูปเถอะ ถ้างั้นแปรรูปเลย ทีนี้เราในนามของตำบลห้วยใหญ่ก็เลยทำเป็นในเรื่องของน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น เพราะว่าแต่ละท่านนะคะที่เป็นสมาชิกก็เกินเลขห้ากันแล้ว ก็เลยคิดว่ามะพร้าวสกัดเย็นนั้นเหมาะกับคนที่อายุเยอะ เนื่องจาก เมื่อเราอายุเยอะเนี่ยผิวเราจะแห้งนะคะ เขาเรียกว่าแห้งแล้งค่ะ ไม่ใช่แค่แห้งค่ะ แห้งแล้งเลย น้ำมันมะพร้าวตอบโจทย์ช่วยได้ทั้งตัวตั้งแต่หัวจดเท้าค่ะ แล้วยังมีข้อมูลอีกนะคะที่ว่ายิ่งกินน้ำมันมะพร้าวแล้วยิ่งผอม ก็เลยจะทำให้ทุกท่านเนี่ยค่ะ หุ่นดีได้ เพราะว่าเขาเป็นโมเลกุลสายกลาง ซึ่งตับเราสามารถนำไปใช้เป็นพลังงาน ดังนั้นเป็นไขมันดีนะคะ เป็นไขมันอิ่มตัวที่มีคุณสมบัติที่ดีกับทุกคน อย่างคุณทานน้ำมันมะพร้าวเข้าไปเนี่ย ช่วยกระตุ้นการขับถ่ายได้ แล้วตัวนี้เขาเป็น เอช ดี แอล ก็คือเป็นไขมันดี ก็ยิ่งจะไปช่วยกำจัดไขมันที่พุงนะคะออกได้ อันนี้มีงานรองรับค่ะ จากเอกสารที่อยู่ใน Google เยอะมากนะคะ จากคณะเภสัช จากที่โน่นที่นี่เยอะเลย เพื่อนๆสนใจก็ไปเซิร์ชได้ค่ะ ทีนี้นะคะ เราพูดถึงสโลแกนแล้วว่าผิวสวยหุ่นดี ทีนี้มาฟังกันหน่อยค่ะว่าที่มาที่ไป ก็คือว่าเราเนี่ยมีสวนมะพร้าว แล้วเราก็เป็นสวนแปลงใหญ่ ก็ทำในนามของ จี เอ พี ก็คือว่า เป็นมะพร้าวอินทรีย์ค่ะ ของเรานะคะที่สวนไม่มีการใช้ยาฆ่าหญ้า ไม่มีการใช้ยาฆ่าแมลง เราเริ่มต้นจากการเลี้ยงแตนเบียนนะคะ เพื่อไปกำจัดพวกตัวศัตรูของมะพร้าว มีการใช้ฟีโรโมนในการที่จะกำจัดด้วง เพราะฉะนั้นเราใช้ทุกอย่างที่เป็นธรรมชาติ ในสวนของตัวดิฉันเองก็ใช้รถตัดหญ้า เราไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้า ดังนั้นมั่นใจนะคะว่ามะพร้าวที่นี่อินทรีย์จริงๆ ถ้าซื้อไปทานก็ปลอดภัยตลอดเส้นทางค่ะ แต่ที่อื่นเราไม่แน่ใจ แล้วที่นี่บอกเลยค่ะว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ วิธีการทำของเรานั้นเป็นในรูปแบบของการใช้ เขาเรียกว่าจุดเยือกแข็งในการทำนะคะ ความสดและใสของเราก็เยอะ อันนี้ขอขออนุญาตอธิบายเนาะ จะได้ทราบคุณสมบัติค่ะ คือตั้งแต่ทำกันมาเราเริ่มต้นค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะรีบเลย คือความในชุมชนก็มีการกระจายรายได้ค่ะ ตั้งแต่คนเอาไปปอกไปขูดไปคั้นนะคะ ได้เงินจากเราไปแล้ว แล้วก็ผู้ผลิตทุกคนนะคะ ส่งเข้ากลุ่มมา เราจะมีสมาชิกที่เป็นสวนมะพร้าว ผลิตแล้วก็ส่งเข้ามาอยู่รวมตรงกลางที่กลุ่มค่ะ แล้วก็โลโก้ของเราก็คือ บี Coco ซึ่งเป็นตัวอักษรนะคะ อย่างนี้มันย่อมาจากบางละมุงโคโค่นัท คือเป็นมะพร้าวของชาวบางละมุง น่าจะเป็นแหล่งเดียวของอำเภอบางละมุงที่เหลืออยู่ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยบางละมุงก็จะเป็น มันเป็นส่วนหนึ่งของพัทยา มันเริ่มกลายเป็นเมือง จะเหลือก็ตรงในเขตของเราเนี่ยค่ะ ที่เป็นสวนมะพร้าว ดิฉันนะคะ พ่อแม่เนี่ยปลูกมะพร้าวมาตั้งแต่ดิฉันจำความได้ ยังมีรูปถ่ายที่แม่ถือตะขอสอยมะพร้าวนะคะ แล้วก็น้องชายเนี่ยเกาะผ้าถุงแม่ เป็นหลักฐานได้ดีว่าเรานั้นปลูกมะพร้าวมาตั้งแต่ ปัจจุบันนี้ก็น่าจะหกสิบนะคะ หมายถึงว่ามะพร้าวเนี่ยเราน่าจะปลูกกันมาเกือบหกสิบปี เพราะที่ฉันอายุก็ไม่น้อยแล้ว ทีนี้ในเรื่องของความเป็นไปได้ทางการตลาดค่ะ เรามีการออกบูธ เราเชื่อมโยงกับในตำบลของเรา ซึ่งจะมีตลาดจีนชากแง้ว รู้จักกันไหมคะ ตลาดจีนชากแง้ว ดิฉันเป็นกรรมการ และอีกท่านหนึ่งก็เป็นสมาชิก ซึ่งเราก็เป็นกรรมการ เวลาที่มีใครมาดูงานเราก็เอาตัวนี้ค่ะ ไปแนะนำ เพราะว่าคนในพื้นถิ่นของเราก็คือเราเป็นชาวสวนมะพร้าวนะคะ แล้วก็เรามีจุดจำหน่ายที่เป็นร้านค้าค่ะ แล้วก็ได้ได้ทำออนไลน์ด้วย ซึ่งมีเพจชื่อเพจน้ำมันมะพร้าวบีโคโค่ไปดูได้นะคะ ส่วนในเรื่องของนวัตกรรมค่ะ จากที่เป็นน้ำมันมะพร้าวซึ่งหน้าตาก็เหมือนเหมือนใครๆ เราก็ทำมาเป็นในรูปของซีรั่มค่ะ ซีรั่มน้ำมันมะพร้าว ตัวนี้ใช้น้ำมันมะพร้าวของกลุ่มมาเป็นวัตถุดิบนะคะ แล้วก็ให้นักวิจัยที่เป็นนักเครื่องสำอางอะค่ะ เขาทำให้ในแลบ เพราะฉะนั้นตัวนี้มีจดแจ้ง มี มีอะไรคะ มีมาตรฐานค่ะ ขออนุญาตอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ก็คือดิฉันอยากจะคุยให้ตอบโจทย์ทุกอัน ก็คือเรื่องของนวัตกรรม ถ้าจะทำให้ล้ำไปกว่านี้เนี่ย อย่างเมื่อวานนี้เคยได้ให้ไอเดียไปแล้วก็คือเราจะทำเป็นบาล์มนะคะ ที่ใช้ทาโดยใช้น้ำมันมะพร้าวมาเป็นตัว Ingredient นะคะตัวตัวส่วนผสม แล้วผสมกับน้ำมันมหาจักร รู้จักน้ำมันมหาจักรไหมคะ มีคุณสมบัติที่ดีช่วยในเรื่องของการทาแก้เมื่อย น้ำมันมหาจักรนั้นเป็นตำรับของพระนารายณ์นะคะ แล้วก็สมาชิกในกลุ่มของเรานั้นเป็นแพทย์แผนไทย เรามีสมาชิกอยู่ สิบสาม คนณตอนนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ